คนมีบุญวาสนาดีจะไม่เลื่อนผ่านบทความนี้ คนมีวาสนาสูงบารมีมาก จะมีแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัว เขาว่ากันว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ แต่แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ คนเราทุกคนนั้นหากนึกที่อยากจะมีบุญวาสนาที่ดี มีบารมีมากนั้น ให้ตัวเราหมั่นทำบุญสร้างกุศลสะสมบุญ สะสมความดีที่ติดตัวเราไป ให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆ เพราะมันจะช่วยดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงาม เข้ามาหาตัวคุณเอง และคนที่คุณรักอยู่เสมอ ความสุขของตัวเรานั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การมีเงินทองมากมาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คุณมีรถหรูราคาแพง แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคุณสามารถขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่คุณมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่มันขึ้นอยู่ที่ในบ้านของคุณ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมีเสียงหัวเราะหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ของคุณ เหลือมรดกไว้ให้มากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ของคุณ มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้คุณได้ดูแลท่านปรนนิบัติท่านหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณ มีคู่ชีวิตที่หล่อหรือสวยเพียงใด แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่า เขาและเธอเข้าใจคุณ ดูแลคุณและรักคุณหรือไม่ บางคนอวดร่ำอวดรวยให้คนอื่นได้รับรู้ แต่คุณลองนึกดู ว่าหากคุณไม่มีเงิน หากคุณล้มลง ใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ หากไม่ใช่คนในบ้านคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นจงอย่าอวดรวยว่ามีเงิน เพราะในยามที่คุณเจ็บป่วย คุณนอนโรงพยาบาล เงินมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกระดาษดีๆนี้เอง อย่าอวดในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณมีอยู่ เพราะในวันที่คุณป่วยก็ยังมีคนจำนวนมากที่เก่ง และฉลาดเข้ามาแทนตำแหน่งของคุณ อย่าอวดรถยนต์ที่คุณใช้ในการขับขี่ เพราะหากวันใดที่คุณได้จากไป กุญแจรถของคุณก็จะไปอยู่ในมือของคนอื่นอยู่ดี คนบางคนชอบใช้ชีวิตในการท่องเที่ยว เพราะมีเวลามีเงินทอง ไม่ได้มีเรื่องใดให้เป็นห่วงหรือต้องกังวล บางคนชอบปั่นจักรยาน เพื่อได้ออกกำลังกาย ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม บางคนชอบเข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นการทำจิตใจให้สงบผ่องใส ความสุขของแต่ละคนมีความแตกต่างกันออกไป เรื่องแต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคนจะมีความสุขในเรื่องไหน และก็มีความสุขอยู่กับใคร จงใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขในทุกๆวัน เพราะเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า วันไหนวันสุดท้ายของเราจะคือวันไหน ใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด อยากมีวาสนาดีมาทางนี้ค่ะ อยู่ดีๆก็เกิดสนใจคำว่า วาสนาขึ้นมา ด้วยบังเอิญ มีคนพูดถึงเรื่องนี้ เขาว่ากันว่าคนเราวาสนาไม่เท่ากัน ส่งผลให้คนคนหนึ่งไปไกลกว่าอีกคนหนึ่ง โดยเหตุผลที่อธิบายไม่ได้ ถ้าลองเปิดพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานดู วาสนาก็หมายถึงบุญบารมี กุศลที่ทำให้เราได้รับยศ ฉบับของอาจารย์เปรี้ยงณนคร แปลคำนี้ว่าสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใจ ความรู้ที่ได้จากการจำ หรือความรู้ความประพฤติ ติดมาจากชาติก่อน บุญหรือบาปที่ได้อบรมมา จรรยาที่ประพฤติจนชิน ผลบุญที่ทำให้ได้รับราบยศ หลังจากที่ได้ฟังคำนิยามนี้แล้ว ก็รู้สึกขัดอกขัดใจเป็นอย่างยิ่ง เวลาที่เห็นคนใหญ่คนโตบางท่านในบ้านเมืองนี้ ก็ดูเหมือนสติปัญญา ก็ไม่ค่อยจะสมกับตำแหน่งที่ได้เสียเท่าไหร่ และสุดท้าย เราก็พูดกันต่อว่า แข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกค่ะ วาสนาแข่งไม่ได้จริงหรือ สมมติว่าเรายอมรับ ว่าวาสนาเป็นเรื่องแข่งกันไม่ได้ ก็แปลว่าต้องยอมรับงั้นใช่ไหม ก็มีคนมาเฉลยให้ฟังว่า ก็ต้องสร้างบารมีเยอะๆ ทำบุญเยอะๆ อะไรทำนองนั้น ก็ยิ่งแปลกใจ สังเกตเห็นคนใหญ่คนโต เขามักทำบุญกันเป็นจ้าละวัน เล็กๆไม่ มันต้องเป็นงานบุญใหญ่ แปลว่าถ้าเราลองเกิดมามีปัจจัยน้อย ก็เพราะชาติก่อนทำมาน้อย ชาตินี้ก็คงทำบุญได้น้อยเหมือนกัน ปัจจัยที่มีอยู่ มันก็ไม่สามารถเทียบเท่าผู้มีอำนาจวาสนาได้ หมายความว่าเราก็เป็นฝ่ายที่มีวาสนาต่ำต้อย ก็เลยรู้สึกว่าโลกนี้ มันไม่แฟร์ยังไงชอบกล ไม่ใช่เท่านั้นนะคะ เขายังบอกอีกว่า ถ้าอยากมีบารมีหรือวาสนาเยอะๆ มันก็ต้องทำบุญร่วมกับคนอื่นๆอีกด้วย ยิ่งมาก ยิ่งดี คนมีวาสนามันต้องมีบริวารคอยประดับบารมีเราด้วย เราจะมีบริวารมากก็เพราะ คนอื่นเขาต้องสร้างบุญร่วมกันกับเรา คนเหล่านั้นจะได้เกิดมาเพื่อมาเป็นคนติดตามเรา คุณปากไก่เคยเห็นผู้มีวาสนาคนไหน ที่ไม่มีคนห้อมล้อมบ้าง มาถึงตอนนี้ก็ถึงบางอ้อ จริงของเขา เราเปลี่ยนแปลงวาสนาเราไม่ได้จริงหรือ วันนี้มาฟังคำอธิบายของปราชญ์ใหญ่ทางพุทธของไทยก็คือ ปอ.ประยุตโต ท่านบอกว่าวาสนาคืออาการทางกายวาจา ที่เป็นลักษณะพิเศษของบุคคล ซึ่งเกิดจากกิเลสบางอย่าง และได้สั่งสมอบรมเป็นเวลานาน จนเคยชิน ติดเป็นพื้นประจำตัว แม้จะละกิเลสนั้นได้แล้ว แต่ก็อาจจะละอาการกายวาจาที่เคยชินไม่ได้ เช่นคำพูดติดปาก อาการเดินที่เร็ว หรือเดินต้วมเตี้ยมเป็นต้น ท่านได้ขยายความว่าวาสนาที่เป็นกุศลก็มี เป็นอกุศลก็มี เป็นอัพยากฤตก็คือเป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่วก็มี ที่เป็นกุศลกับอัพยากฤตนั้น ไม่ต้องละ แต่ที่เป็นอกุศลซึ่งควรจะละนั้นแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่จะเป็นเหตุให้เข้าถึงอบาย กับส่วนที่เป็นเหตุให้เกิดอาการแสดงออกทางกาย วาจาแปลกๆต่างๆ ส่วนแรกพระอรหันตุทุกองค์ละได้ แต่ส่วนหลังพระพุทธเจ้าท่านนั้นละละได้ พระอรหันต์อื่นละไม่ได้ จึงมีคำกล่าวว่า พระพุทธเจ้าเท่านั้นละกิเลสทั้งหมดได้พร้อมทั้งวาสนา ในภาษาไทยคำว่าวาสนามีความหมายเพี้ยน กลายเป็นอำนาจบุญเก่า หรือกุศลที่ทำให้ได้รับลาภยศ เราสร้างวาสนาได้ ความหมายที่ท่านปอประยุทธ์โตในเรื่องวาสนา มันทำให้คนอย่างเราเราที่เกิดมา ต้นทุนต่ำมีความหวังขึ้นมาบ้าง วาสนาก็คืออุปนิสัยที่ฝังรากลึก มีทั้งอุปนิสัยที่ดีที่ไม่ดี และที่ไม่ดีไม่ร้ายเป็นกลางๆ ดังนั้นเราสามารถสร้างวาสนาที่ดีได้ เราเปลี่ยนวาสนาอุปนิสัยได้ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่ใจ ในใจเรามันเกิดและดับของอารมณ์วันละร้อยร้อยครั้ง ทั้งอารมณ์ที่เป็นกุศล ภาษาสมัยใหม่เรียกอารมณ์เป็นบวก เช่นความมีเมตตาความเบิกบานใจเป็นต้น และอารมณ์ที่เป็นลบคืออกุศล เช่นโกรธเกลียดอิจฉาเป็นต้น ตัวเราเองส่วนใหญ่เราตอบสนองต่อเหตุการณ์ภายนอก ที่เข้ามากระทบเราด้วยอารมณ์แบบไหน ทุกอย่างอยู่ที่ความเคยชิน ถ้าคุณเคยชินกับอารมณ์ที่เป็นลบ คุณก็จะสร้างวาสนาที่เป็นลบ ในทางกลับกัน ถ้าคุณมีอารมณ์เป็นบวก คุณก็มีความสุข ความเบิกบานใจ คุณก็เป็นคนมีวาสนาดีขึ้นทุกวัน วาสนามันก็เริ่มสะสมลงไปในตัวคุณเรื่อยๆ ถ้าคุณสะสมวาสนาที่ดี คุณก็ไปในทางที่ดี หรือคุณอยากไปในทางที่ไม่ดีล่ะคะ คุณก็สะสมความเคยชินที่เป็นลบเข้าไว้ เช่นเจอใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปเสียหมด มันก็เกิดความขุ่นเคือง มั่วในใจตลอดวัน แล้วคุณก็จะเป็นคนมีวาสนาดีได้อย่างไรคะ เราจะดูว่าคนไหนมีวาสนาที่ดี ไม่ต้องไปดูว่าเขามีเงินทอง มีบริวารมากแค่ไหนค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวชี้บ่งแต่ประการใด คุณมองเข้าไปถึงอุปนิสัยของคนคนนั้น ตรวจสอบอารมณ์ของคนคนนั้น คุณก็จะรู้ได้เลยว่า เขากำลังสะสมวาสนาที่ดีหรือไม่ ข้อสำคัญคือไม่ต้องไปมองถึงชาติหน้า ชาตินี้มันก็เห็นเห็นกันอยู่ คุณอยู่ใกล้ใครสักคน และคุณรู้สึกถึงความเย็นสบาย คนคนนั้นล่ะค่ะ คือคนที่มีวาสนาดี ในทางกลับกัน เวลาที่คุณอยู่ใกล้คนบางคน คุณรู้สึกร้อนรุ่ม คนคนนั้นก็คือคนที่มีวาสนาที่แย่ ไม่มีใครเขาอยากที่จะอยู่ใกล้ ยกเว้นมีผลประโยชน์มาล่อให้อยู่ อย่างเช่นอยู่รับใช้เขาเพราะลาภสักการะ เมื่อไหร่ที่เขาให้ไม่ได้ก็พร้อมที่จะตีจาก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีบริวารเยอะ ตราบใดที่เขามีเงิน ก็ย่อมจะมีผู้ติดสอยห้อยตามเสมอ วาสนาเสมอกันมันดึงดูดกัน มองตัวเองเข้าไว้ แต่ถ้ามองไม่ออก ให้มองกลุ่มเพื่อนที่คุณคบหาสมาคม ว่าส่วนใหญ่มีรสนิยมแบบไหน ถ้าเราเชื่อเรื่องกฎแห่งการดึงดูด สิ่งที่เหมือนกัน มันจะดึงดูดกันเข้าหากัน สังเกตหรือไม่ ว่าฝุ่นมันจะดึงดูดกัน จากก้อนเล็กๆ ก็จะกลายมาเป็นก้อนใหญ่ๆ หยากไย่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีจริงไหม แปลว่าคนดีก็จะดึงดูดคนดี คนไม่ดีก็มีแนวโน้ม ที่จะมีเพื่อนเป็นคนไม่ดีไปด้วย วาสนาเสมอกันหรือคล้ายๆกัน มันก็เป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าอยากรู้ว่าวาสนาใคร ก็ดูจากคนรอบข้าง รอบๆตัวส่วนใหญ่ของเขา มีอุปนิสัยอย่างไร คุณก็จะรู้เลยว่าคนคนนั้น มีวาสนาดีหรือไม่ รวมทั้งดูวาสนาตัวเราเองด้วย คำสอนทางพุทธศาสนา บุญคู่กับคำว่าวาสนา แต่มีคนส่วนมากยังไม่รู้ว่าบุญคืออะไร วาสนาคืออะไร ประการสำคัญ จะได้บุญวาสนามาด้วยวิธีการอย่างไร จะขออธิบายคำว่าบุญไว้ บุญแปลว่าสิ่งที่ชำระจิตสันดานให้หมดจด มีคำอธิบาย บุญคือความดีความถูกต้อง ความสะอาดกรรมดีกรรมงาม เมื่อทำแล้วเป็นเหตุให้ผู้ที่มีจิตใจสบาย มีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ความบริสุทธิ์ผ่องใส จนเป็นเหตุให้ถึงสุคติภูมิ และให้ถึงความสิ้นกิเลสได้ ส่วนการกระทำที่จัดว่าเป็นบุญเรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ โดยมีสามประการคือหนึ่ง ทานมัยการให้ทาน สอง ศีลมัยการรักษาศีล สาม ภาวนามัยการอบรมจิตใจ โดยพิสดารก็ต้องเติมไปอีกเจ็ดประการ สี่ อปจายนมัยการอ่อนน้อมถ่อมตน ห้า เวยาวัจจมัย การช่วยเหลือผู้อื่น หก ปฏิทานมัย การแผ่ส่วนบุญ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย การอนุโมทนาส่วนบุญ แปด ธรรมัสวนามัย การฟังธรรม เก้า ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม และสิบ ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง วาสนาแปลว่าสิ่งที่อบรมสั่งสมไว้ สิ่งที่เหลืออยู่ในใจ ความฝังใจหรือความประทับใจ อธิบาย วาสนาในคำวัดหมายถึงคุณงามความดี บุญบารมีที่ทำสั่งสมไว้ในอดีต อันส่งผลให้มีโชคลาภ ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และให้มียศศักดิ์สูงกว่าคนอื่น วาสนาก็คือบุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้ได้ทำคุณงามความดีไว้ในชาติปางก่อน การอ่อนน้อมถ่อมตน การเข้าวัดฟังธรรม เมื่อเข้าใจธรรมรู้ความจริง ก็ถึงข้อทำความเห็นให้ตรง คือเข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตน และนี่แหละคือดวงตาเห็นธรรม ทางพุทธศาสนาเมื่อเห็นธรรม ทำใจให้สงบว่าง ปล่อยวางได้ และท่านก็จะเข้าใจ ทุกสุขนั้นเกิดขึ้นที่ใจ สุขทุกข์นั้นก็เกิดที่ใจ